ไม่ทั่ว ถ้ามนุษย์แปลว่าประเสริฐเหล่ากอของพระมนู และผู้ประเสริฐ มนุษย์มนุษย์โสเลยเป็นผู้ประเสริฐ ถ้าคนนี่ แปลว่ามันยังมั่วอยู่ คนแปลว่าคนดิบคนไหมคนแฉะ คนดิบคนไหมคนแฉะคนไม่สุกคนไม่ทั่ว คนไม่เสมอต้นไม่เสมอปลาย แล้วบางทีคนไปมากๆมันนัวไง คนมันเลยมั่วไปหมดเลยเป็นคนที่ไม่ทั่วคนไม่ทั่วถึง คนบางทีเรามองเขาว่าเขาบริสุทธิ์ แล้วก็โดนหลอก เขามองเขาว่ามันบริสุทธิ์เขาเป็นคนบริสุทธิ์ก็ได้ ตอนนี้เรามองเขาดีอ่ะ พอนานๆเขาเป็นคนเลวก็ได้ ตอนนี้มองเอ้ยไอ้นี่มันเลวเว้ย นี่มันเปลี่ยนเป็นคนดีก็ได้ คนนี่มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แม้แต่เราเองเนี่ยเราดูอารมณ์เราเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ย อารมณ์เราจะเปลี่ยนตลอด บางทีอารมณ์ดี สายๆมาบ้าขึ้นมาแล้ว พอเที่ยงเที่ยงขึ้นมาซึม พอบ่ายๆขึ้นมา อยากแล้ว พอเย็นๆขึ้นมาเหมือนเย็นตามแล้ว พอทุ่มสองทุ่ม ทุรนทุรายอ่ะ อารมณ์ของมนุษย์มันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา คนเนี่ย จะเปลี่ยนตามสถานการณ์ ไม่อยู่คงที่ เปลี่ยนตามเหตุปัจจัย เหตุที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงก็คือเงิน เหตุที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงก็คือความรัก เหตุที่เหตุที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงก็คือความขัดเคือง เหตุที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงก็คือการถือเนื้อถือตัว เหตุที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงก็คือ ทิฏฐิความเห็น คราวนี้แต่ละครั้งเนี่ยมันต้องดูว่าใครอยู่เบื้องหลัง เหตุที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงคือธรรมะ เหตุที่เธอคนเปลี่ยนแปลงก็คือกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เพราะสิ่งมันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหมือนลมในวันนี้แล้วว่าเอ้ยอากาศดีจริงๆในวันนี้ พอตอนนี้มันดีบ่ายสองโมงมารอดตับแตก คือมันเปลี่ยนแปลงเหมือนเหมือนอากาศนี่แหละ คนนี่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คราวนี้คนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเร็วกว่าอารมณ์ รู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยน พอเรารู้คนนี่มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เปลี่ยนทางดีก็ได้ทางเลวก็ได้ คนเราเปลี่ยนเป็นดีขึ้นก็ได้ เปลี่ยนเป็นเลวลงก็ได้ คราวนี้ดีเลวนี่คน ที่เปลี่ยนไปนี่มันเกิดจากอะไร เราเคยสังเกตไหมเราเนี่ย ที่ดีที่เลวเนี่ยเปลี่ยนจากอะไร บางคนไม่เคยสังเกตเลยว่าตัวเองนี่เปลี่ยนเป็นดีเพราะอะไรเปลี่ยนเป็นเลวเพราะอะไรไม่รู้ มันมีเหตุอย่างนี้ เปลี่ยนดีเนี่ย เพราะซ่องเสพอเสวนา อาเสวนาปัจจโยซ่องเสพกับคนดีเป็นคนดีซ่องเสพกับคนเลวเป็นคนเลว จะดีได้ชั่วได้อยู่ที่การซ่องเสพ การคบค้าสมาคมกับคน คบคนดีเป็นคนดีคบคนเลวเป็นคนเลว ผ้าไปห่อหมาเน่ามันเหม็น ไปห่อน้ำอบน้ำหอมมันหอม ไปห่อของหวานมันก็หวานไปด้วย ไปห่อของเผ็ดมันก็เผ็ดร้อนเข้าไปด้วย เพราะมนุษย์เนี่ย จะดีหรือเลวอยู่ที่การซ่องเสพ หรือคบค้าสมาคม และบางทีคนดีหรือเลวไม่ใช่ มันอยู่ที่สันดานแหละ ถ้าสันดานเขาบางคนเนี่ยเขามีนิสัยปัจจนิสัยสันดานดีมาเลยใครก็เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ นิสัยเขาเลวเนี่ยใครก็เปลี่ยนแปลงให้เขาดีไม่ได้นิสัยเขาดีใครจะเปลี่ยนแปลงเขาเลวไม่ได้ มนุษย์ไม่สามารถรักษาตัวเองให้อยู่คงที่ได้แต่บางคนเขาจะมี ภูมิของเขาเลย มันมีภูมิเลวกับภูมิดี ภูมิเลวก็คือ ไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงให้เขาดีได้ เขาอยู่กับคนดีพ่อแม่ดีสังคมดีครูอาจารย์ดีสิ่งแวดล้อมดี สมาคมดีแต่เขาก็จะเลว บางคนเขาจะดีขึ้นมาเนี่ยสิ่งแวดล้อมเลวๆเนี่ยพ่อแม่ไม่ดีสังคมไม่ดีหมู่ไม่ดีเพื่อนไม่ดีสหายไม่ดีแต่เขาจะดี รักษาตัวเหมือนเพชรแท้ นี่คนในน่าศึกษาน่าดู ว่าไม่เท่ากัน เกิดมาสิ่งที่สั่งสมในสันดานและจิตใจของเราไม่เท่ากัน ถ้าใครสั่งสมดีมากๆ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 นั่นภูมิคุ้มกันแหละ คิดก็คิดแต่เรื่องดีๆทำก็ทำแต่เรื่องดีพูดก็พูดแต่เรื่องดีๆแต่ถ้าคนเลวเนี่ย มันคิดแต่เรื่องเลวๆทำแต่เรื่องเลวๆแล้วพูดแต่เรื่องเลวๆเพราะจิตใจของเขาสั่งสมแต่ความเลวเอาไว้ในจิต ไม่เท่ากัน จิตไม่เท่ากัน คนเหมือนกันแต่สิ่งที่มีอยู่ในสันดานไม่เท่ากันที่สั่งสมก็ไม่เท่ากัน ที่สั่งสมไว้ในจิตไม่เท่ากัน เพราะบารมีของคนที่สร้างมาไม่เท่ากัน เกิดมาอายุสั้นอายุยืนไม่เท่ากัน สติปัญญาไม่เท่ากัน ทรัพย์ไม่เท่ากันความรู้ความสามารถไม่เท่ารับผิดชอบไม่เท่ากันอดทนไม่เท่ากัน ขยันหมั่นเพียรไม่เท่ากันเกียจคร้านไม่เท่ากันโง่ฉลาดไม่เท่ากัน ดีเลวไม่เท่ากัน เพราะ สัตว์โลกแต่ละดวงดวงจิตดวงวิญญาณสั่งสมมาไม่เท่ากัน ทุนเดิมไม่เท่ากัน บางคนทุนศรัทธาเขามาก ศรัทธาเคารพเลื่อมใสมากไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขารักษาระดับสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย แต่บางคน ไม่เสมอ ศรัทธาเหมือนกันแต่เดี๋ยวก็หมด หมดศรัทธาได้มีศรัทธาได้หมดศรัทธาได้มีศรัทธาได้ แล้วเสื่อมศรัทธาได้ แต่บางคนก็รักษาเสมอต้นเสมอปลาย มีแต่เพิ่มมากมูลขึ้นโดยธรรม ความเพียรก็เหมือนกัน ขยันหมั่นเพียรนี่บางคนก็ขยันบางคนก็เกียจคร้านบางคนขยันเสมอต้นเสมอปลาย บางคนขยันเป็นบางครั้ง พอหมดอารมณ์ก็ขี้เกียจ เพราะนั้นความศรัทธา วิริยะไม่เท่ากัน สติที่รู้เท่าตัวเท่าทันก็ไม่เท่ากันอีก บางคนมีสติรอบครอบรอบรู้ มีสติรอบครอบรอบรู้ป้องกันผองภัยอดีตอนาคตปัจจุบันมันรอบตัว มีสติรอบตัวเลยรอบด้านเลย แต่ไม่ใช่รอบจับ แต่รอบรู้ แต่บางคนไม่รู้อะไรเลย รู้ข้างหน้าอย่างเดียวข้างหลังไม่รู้ข้างซ้ายก็รู้ข้างขวาไม่รู้ข้างบนไม่รู้ข้างล่างไม่รู้ สติถ้ารอบรู้มันจะรู้ไปทุกทาง ไม่เท่ากัน สิ่งที่สั่งสมในจิตใจไม่เท่ากัน ลงทุนไปก็ไม่เท่ากัน บางคนลงทุนได้มาก บางคนลงทุนได้น้อย บางคนไม่ลงทุนทำอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย คนเกิดมาในโลกนี้จึงมีการสั่งสมบุญญาบารมีไม่เท่ากัน มีเหตุผลไม่เท่ากัน บางคนไปเชื่อคนอื่นนะพึ่ง บางคนเขาไม่เชื่อคน แต่เชื่อมันถูกหรือผิด ถ้าไปเชื่อมากๆถูกหลอกอีก เชื่อมากๆงมงายอีก เชื่อมากๆเลยไม่เป็นตัวของตัวเองอีก เชื่อต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงความถูกต้องความดีงาม คนเนี่ยมีความเชื่อไม่เท่ากัน บางคนก็เชื่อเหมือนกันเชื่อภูตผีปีศาจเชื่อเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์จะบันดาลเชื่อที่ที่ที่มีเป็นมงคลไม่เป็นมงคลวันไปดีวันมงคลวันจมวันฟูจะไปไหนก็ต้อง ไหว้ศาลพระภูศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เจ้าทางพวกนี้ก็จะฝากชีวิตไว้กับ สิ่งนอกศรัทธาเหมือนกันแต่ศรัทธางมงาย แต่พวกหนึ่งก็ไม่ ทำก็ทำไปอย่างนั้นแต่เขาเชื่อความรู้ความหนึ่งสมองสองมือความรู้ความสามารถของเขา ทุกอย่างเกิดจากความสำเร็จสำเร็จเพราะความขยันความหมั่นความเพียรความประหยัดมัธยัสถ์ เขาเชื่อกำลังความรู้ความสามารถไม่เชื่อกำลังจากสิ่งอื่นบันดาล พวกนี้จะไม่หวังพึ่งอะไร ไม่หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแต่เพียง สิ่งที่ใจไปยึดเหนี่ยวเท่านั้น แต่ถ้าเขามีความรู้ความสามารถแล้วความรู้ความสามารถจะเป็น เครื่องป้องกันผองภัยทั้งสิ้นทั้งมวลในตัวเขาเอง เขาเลยไม่ต้อง อาศัยอะไร แต่อาศัยความขยันความหมั่นความเพียรความรู้รอบรอบรู้เท่านั้นเอง อันนี้คือคน คนในโลกไม่เท่ากัน บางคนก็มาเกิดหากินนอนผสมพันธุ์กลัวตาย เกิดมาหากินนอนผสมพันธุ์และกลัวตายเท่านั้นเอง ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วไม่รู้บุญไม่รู้บาปไม่รู้เหตุไม่รู้ผลไม่รู้อะไรทั้งนั้น เกิดมาเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนเป็ดเหมือนไก่เหมือนวัวเหมือนควาย เหมือนสัตว์ที่ไม่รู้อะไร พอเขาเกิดมาเขาไม่มีอะไรและไม่ต้องการอะไร เพราะชีวิตเขาไม่มีอะไร เขาไม่มีตัวหล่อหลอมเขาไม่มีเครื่องหลอมหล่อเขาไม่มีแบบ เหมือนดินที่ไม่มีแบบเหมือนปูนทรายที่ไม่มีแบบเหมือนเหล็กไม้ไม่มีแบบ มันก็ทิ้งเกลื่อนไปหมด แต่ถ้าแบบดีๆในช่างดีๆเขาเอาแบบดีๆมาใส่เอาปูนทรายเหล็กไม้ดีๆมาใส่ก็เป็นบ้านเป็นตึกเป็นเจดีย์เป็นโบสถ์เป็นอะไรสวยงามขึ้นมาได้ นี่คือคน คนในโลกนี้จึงมีรูปแบบของการสร้างไม่เท่ากันเกิดไม่เท่ากัน จบชีวิตไม่เท่ากัน มามีความดีอยู่ในโลกไม่เท่ากัน ไม่เสมอกันดังนี้แลยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินะสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสิสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวตันติอายุวโนสุขังภะลัง